แจ้งข่าวเช้าวันพุธที่ 24 กรกฎาคม 67 ครับ วันนี้จะมีการแถลงการอย่างเป็นทางการของเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะครับ ว่าจะมีกำหนดการที่ชัดเจนออกมาเป็นอย่างไร เป็นครั้งแรกที่จะมีการแถลงอย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งถ้าหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม ว่าแถลงการออกมาจะเป็นอย่างไร ผมจะรีบมาแจ้งข่าวสารให้ทราบนะครับ เบื้องต้นท่านผู้ชมยังไม่ต้องกังวลนะครับ จากแหล่งข่าวเดิมก็คือจะมีการเปิดลงทะเบียนเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนั้น จะเริ่มในวันที่ 1 สิงหาคม 67 นี้ และระยะเวลาในการลงทะเบียนนั้นจะอยู่ที่ 45 วันด้วยกัน ถือว่าใช้เวลาประมาณเดือนครึ่ง ในการเปิดลงทะเบียนเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทครับสำหรับการลงทะเบียนผ่านทางแอปทางรัฐที่ลงทะเบียนผ่านทางมือถือสำหรับคนที่มีสมาร์ทโฟนนะครับ ส่วนคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนยังไม่กำหนดการวันออกมาว่าจะเปิดลงทะเบียนเมื่อไหร่นะครับ และคนที่มีมือถือเพียงเครื่องเดียวจะมีการสลับการลงทะเบียนนั้น จากข่าวก็คือสามารถที่จะ ทยอยลงทะเบียนได้ ก็คือใช้สิทธิ์ทีละคนเป็นไปได้ท่านผู้ชมเช่น เราลงทะเบียนเสร็จแล้วผ่านทางแอปทางรัฐ จากนั้นนะครับก็สามารถที่จะ ลบแอปและลงทะเบียนยืนยันตัวตนอีกคนได้เช่นเดียวกัน แต่อาจจะใช้เวลาในการลงทะเบียนหน่อยนะครับผมทั้งนี้วันนี้เรามาลุ้นกันอีกทีว่าจะแถลงการออกมาเป็นอย่างไร ทั้งกำหนดการเงื่อนไขนะครับ ตารางในการลงทะเบียนว่าจะออกมาตามแหล่งข่าวเดิมหรือไม่นะครับ ก็เตรียมพร้อมในการรับข่าวสารกันวันนี้วันพุธที่ 24 กรกฎาคม 67 นะครับ ซึ่งถ้าหากเป็นความคืบหน้าเพิ่มเติม ก็จะรีบมาแจ้งให้ทราบกันต่อไปนะครับผม ท่านผู้ชมครับสำหรับข่าวสารเกี่ยวกับปุ๋ยคนละครึ่ง จากโครงการเดิมก็คือจะเริ่มวันนี้ครับ 24 กรกฎาคม 67 จนถึงปีหน้าครับ เดือนพฤษภาคม 68 ทั้งนี้นะครับ มีแหล่งข่าวอาจจะเป็นข่าวดีสำหรับโครงการช่วยเหลือชาวนานะครับ เป็นเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ตอนนี้ก็มีข่าวออกมาว่า โครงการจะไม่ยกเลิกแล้ว จะมีการดำเนินการต่อ แสดงว่าทั้งโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง ทั้งโครงการเงินช่วยเหลือชาวนานั้น จะมีการดำเนินการต่อกันอยู่นะครับผมทางนี้ก็เดี๋ยวรอฟังประกาศจากรัฐบาลอีกทีว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จหรือไม่อย่างไรนะครับ ทั้งนี้การแจ้งปลูกข้าวปัจจุบันนั้นยังคงสำคัญ เพราะว่าเราต้องแจ้งปลูกข้าวให้ถูกต้องนะครับ ตามขั้นตอนทั้งการแจ้งปลูกผ่านทาง แอป Farmbook ทางเกษตรตำบลเกษตรอำเภอให้เรียบร้อยเพื่อรองรับในการใช้สิทธิ์ทั้งปุ๋ยคนละครึ่ง แล้วก็ในส่วนของเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทกันด้วยนะครับผม อันนี้ก็เป็นข่าวดีเลยทีเดียวสำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวกันนะครับ ทางนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างไร ทั้งข่าวสารเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ทั้งโครงการปุ๋ยคนละครึ่งที่ว่าจะเริ่มวันนี้แล้ว 24 กรกฎาคม 67 แล้วก็ข่าวดีเกี่ยวกับการจะดำเนินการต่อสำหรับเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท เดี๋ยวผมจะมาแจ้งข่าวสารกันต่อไปอีกทีนะครับผมเน้นย้ำอีกครั้งสำหรับการโหลดแอปทางรัฐ แนะนำโหลดผ่านทาง Play Store หรือว่า App Store เท่านั้นนะครับ เพื่อความปลอดภัย ไม่แนะนำให้โหลดผ่านทางแชทหรือว่ามีเจ้าหน้าที่ติดต่อมา อันนี้อาจจะเป็นมิจฉาชีพได้ท่านผู้ชม ซึ่งแต่ละคลิปที่ผมแนะนำก็จะมีในส่วนของ ขั้นตอนในการสมัครใช้งานแอปทางรัฐนะครับหลายๆคลิปที่แนะนำก็ไปติดตามรับชมกันได้นะครับผม โอเคท่านผู้ชมก็ลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเย็นนี้คาดว่ารู้ผลกันนะครับสำหรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทแถลงการอย่างเป็นทางการครั้งที่ 1 นะครับ ติดตามรับชมกันได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมสู้ๆกับปัญหามาวันนี้กันด้วยท่านผู้ชม ช่วงนี้เข้าพรรษาแล้วก็อย่าลืมรักษาศีลห้ากันด้วยรักงดเหล้าเข้าพรรษาแล้วก็รักษาศีลห้ากันด้วยจะเป็นมงคลกับชีวิตนะครับลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ